สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตร Chatautosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ วันนี้มาเจอกับ Z พัน นะครับ คันนี้ปี สิบสี่ นะครับ Kawasaki Z พัน ปี สิบสี่ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตร Chatautosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ บนถนนงามวงวาน ของแต่งเต็มลำนะครับคันนี้ เริ่มจาก Kevlar เลยแล้วกันครับ เคฟร่าที่ถังนะครับครอบถังทั้งหมดรอบถังเลย เป็น เคฟร่าทั้งหมด มาด้วยเป็น Brembo นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ สิบแปด นะครับ ตัวใหม่เป็นตัวใหม่ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย ผมอ่านไม่ออก โอเค มาลงมาที่บังโคนหน้านะครับ โคนหน้าเป็น เคฟร่าเช่นกันนะครับ การ์ดหม้อน้ำนะครับ เป็น Z พันตรงรุ่น ยางหน้าครับ มาดูยางหน้าเป็นยางสายฟ้านะครับ พร้อมใช้บ้าง ไล่ต่อไปนะครับ เป็นท่อสลิปออนนะครับ เป็นไทเท เจ พี Racing นะครับ เป็นของไทยทำครับปลาไหลไปนะครับ ต่อไปก็ยางหลัง ยางหลังเหมือนกันนะครับ สายฟ้านิ่งๆครับ Undertail ไหนเอา Undertail นะครับ เป็น Kevlar เหมือนกันตัวนี้ ครับไปดูที่โซ่สเตอร์นะครับ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกนานนะครับ มาเลยครับไหลต่อไปขึ้นมาข้างบนครับ ดูชุดสีหน่อยปุ๊บก็เป็น Kevlar ฝั่งนี้เป็น Kevlar ฝั่งนี้เป็น Kevlar หมดนะครับ กระจกปลายแฮนด์ฝั่งนี้ ไม่ใช่อิตาลีนะครับ ฝั่งนี้เป็นย่ออะไรวะ ที ดับเบิลยู เอ็ม เป็น ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับตัวนี้ อ้นะครับมาดูไมค์กัน ไมค์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ นี่มีถังแต่งนะครับฝาถังแต่งอ่ะผมสตาร์ทรถนะครับ เสียงท่อเนินนิ่มๆนะครับ อ่ะเบิ้ลนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องฉัตร Chatautosalon ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปคันต่อไป สวัสดีครับ